คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งใน อี พี ที่ สิบสอง กับเลขเด็ดของแอดนายไอ้ไข่ให้โชค และเลขสามตัวบนของอาจารย์กฤษดา แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของไอ้ไข่ให้โชค งวดที่ผ่านมา สิบหก เมษายน ก็เป็นที่น่าเสียดาย ไม่ได้มาตามที่นัดกันไว้นะคะ แต่ว่าในงวด หนึ่ง เมษายนก่อนหน้านี้ ไอ้ไข่ให้โชค ให้บน ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ก็เข้าเลขล่างเป็นตัวกลับ มาลุ้นกันต่องวด สอง พฤษภาคม ไอ้ไข่ให้โชค มี สอง ชุดเหมือนเดิมค่ะ ใบแรก เลขรางวัลที่หนึ่ง สามตัวเม็ดเดียว เจ็ดแปดศูนย์ สองตัวมีเลข เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด กับ แปดศูนย์ ใบที่สอง เลขท้ายสองตัวล่าง มีเลข เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง กับ เก้าสอง เลข เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง กับ เก้าสอง ก็ถือว่าเป็นเลขเด่นของงวดนี้ เพราะว่าแต่ละสำนักก็ให้เด่นมาทาง เก้า กันเยอะเลยค่ะ และ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง กับ เก้าสอง ก็จะตรงกันกับเลขใบขาวพารวย ตรงกันสามหางนี้เลยนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขของไอ้ไข่ให้โชค จะให้โชคในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปต่อกันกับแนวทางของแอดนายเป็นข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงแน่นอนค่ะ งวดที่แล้วแอดนายก็ให้วิ่ง เจ็ด กับ แปด เลขสองตัวก็มีทั้งเลข เจ็ดเก้า กับ แปดเก้า ซึ่ง แปดเก้า ก็เข้าบนฟ้า สำหรับ เจ็ดเก้า ก็ลงล่าง เข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะ มาตามกันต่องวดนี้ แอดนายงวด สอง พฤษภาคม ให้วิ่ง ห้า กับ หก สองตัวมีเลข ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ด กับ หกแปด ซึ่งถ้าเทียบเด่นกับแนวทางของเจ๊ตัวน้อย ก็จะตรงกันเลข ห้าสาม กับ หกสาม นะคะ สำหรับแนวทางของอาจารย์บุญรอดพารวย ก็จะมีเลขที่ตรงกันเลข ห้าสาม ห้าเจ็ด กับ ห้าแปด และเลข หกสาม หกเจ็ด กับ หกแปด ก็จะตรงกันกับแนวทางเลขเด็ดบารมีพญาครุฑเลยค่ะ มาดูกันว่าเลขของแอดนายจะเข้าอีกเป็นงวดที่สองไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปปิดท้ายกันกับแนวทางเลขสามตัวบนของอาจารย์กฤษดา ซึ่งก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้ลงแนวทางเลขสองตัวบนของอาจารย์กฤษดาไปแล้ว ใน อี พี ที่ห้านะคะ แนวทางสองตัวบนของอาจารย์กฤษดาจะมีเลข หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด กับ เก้าเจ็ด ซึ่งให้วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะคะ เป็นเลขบนฟ้า สำหรับแนวทางชุดที่สองนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขสามตัวบน เลขเด่นสามตัวบน อาจารย์กฤษดาให้เลข หนึ่งเก้าเจ็ด สองเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด กับ เก้าเก้าเจ็ด ให้เน้นเลข เก้าเก้าเจ็ด ถ้ามองตามที่แนวทางเลขสามตัวที่อาจารย์จัดมาก็จะเห็นว่าให้เน้นไปที่เลข เก้าเจ็ด เลข เก้าเจ็ด ปีนี้ก็มาสามครั้งแล้วค่ะ เก้าเจ็ด จะมาอีกในงวดนี้ไหม มีใครอยากให้มาอีกไหมคะ หรือว่าอยากจะให้มาตัวอื่นกันบ้าง ถ้ามองเลขสามตัวชนเด่นก็จะมีเลข หกเก้าเจ็ด ที่ไปชนกันกับเลขใบฟ้าพารวยของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ แอดมินขอพาย้อนไปดูผลงานของอาจารย์กฤษดาสักนิดนึง ในงวด สิบหก เมษายน อาจารย์ให้วิ่ง เก้า สองตัวก็มีทั้งเลข เก้าเจ็ด กับ เก้าแปด เลข เก้าเจ็ด ให้บนแต่ว่าลงล่าง สำหรับ เก้าแปด ให้บนก็เข้าบนตรงเป๊ะเลยค่ะ เลขสามตัวของอาจารย์เด็ดยิ่งกว่านั้นไปอีกนะ เพราะว่าให้มาสองหาง มีเลข ห้าเก้าหก กับ ห้าเก้าแปด ปรากฏว่าเลขก็ออก ห้าเก้าแปด ก็เข้าบนฟ้าตรงเป๊ะเลยค่ะ แตกสามตัวกันไปเลยนะคะ ผลงานงวดที่แล้วเด็ดขนาดนี้ในงวดนี้จะเป็นยังไงก็มาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์กฤษดาจะแตกสามตัวและสองตัวในงวดนี้อีกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น ไม่มีแนวทางชุดใดสำนักใดที่จะเข้าและแม่นในทุกงวด ดังนั้นก็ใช้สติและก็วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้โชคดี รวยรวยรวยค่ะ